นี่อันนี้ผมสั่งเป็นมัตตบะไก่นะครับร้านจะเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยติดริมถนนเจริญกรุงแบบนี้เลยนะครับได้แล้ว ว้าวกลิ่นเครื่องเทศเขานี่ชัดเลยนะวันมุสลามครับอัสสลามุอะลัยกุมครับคลิปนี้ผมพาทุกคนมากินร้านโรตีบางหน่อง ซึ่งร้านนี้เป็นร้านเจ้าดังในย่านเจริญกรุงเลยนะครับซึ่งบรรยากาศของร้านอ่ะจะเป็นแนวแบบสตรีทฟู้ดแบบนี้เลยไปเดี๋ยวไปสั่งอาหารกันนี่ครับซึ่งเมนูของที่ร้านนะเขาก็จะมีทั้งเป็นโรตีมัตตบะตีแกงโรตีพันไส้กรอกโรตีพิซซ่าส่วนเครื่องดื่มชากาแฟโกโก้ก็มีหมดเลยนะแล้วจะบอกว่าร้านนี้เขามีเป็นแบบตามสั่งด้วยเหมือนกันนะเรียกว่ามาที่เดียวครบจบเลยของคาวของหวานนี่อันนี้ผมสั่งเป็นมัตตบะไก่นะครับผมสังเกตเครื่องนะเป็นสไตล์แบบอินเดียซึ่งมัตตบะเนื้อเนี่ย55แต่ถ้าไก่เนี่ย45 บาทนะครับแล้วก็อีกเมนูนึงที่ผมสั่งก็คือเป็นโรตีชีสวันหนึ่งนี่คือทำแป้งเยอะปะ
ถ้าขายดีๆก็10 โลแต่ถ้า
10 โลด้วยความที่แบบเนี่ยร้านจะเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยติดริมถนนเจริญกรุงแบบนี้เลยนะครับนี่ครับได้แล้วคือผมชอบบรรยากาศที่ร้านนะด้วยความที่มันเป็นแบบ feel สตรีทฟู้ดแบบนี้แต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแดดร้อนหรือว่ามีกลิ่นกายได้แต่คลิปนี้ไม่ต้องห่วงครับผมมีโรออนสยาสมุนไพรเป็นแบรนด์ของมุสลิมเรา
นี่เลยโรลออนที่เหมาะสำหรับทุกคน นอกจากจะดับกลิ่นกายแล้ว น้องยังอ่อนโยนต่อผิวด้วย เพราะปราศจากแอลกอฮอล์มีให้เลือกทั้งหมด 7 กลิ่น กลิ่น Excite กลิ่น Carry กลิ่น Brave กลิ่น Natural กลิ่น Delight กลิ่น Night กลิ่น Funny ใครชอบกลิ่นไหนสไตล์ไหนไปเลือกกันได้เลย
ครับได้แล้วว้าวโรตีชีสแบบยืดๆเลยบิสมิลลาห์หอมเนยมากเลยอ่ะแล้วชีสเขาคือถ้ากินร้อนๆนี่อร่อยมากอีกเมนูหนึ่งนะที่มากินร้านบางหน่องเราต้องลองมัตตบะเขาก็จะเสิร์ฟคู่กันกับอันจาดนะครับมัตตบะไก่กลิ่นเครื่องเทศเขานี่ชัดเลยนะวันมุสลามครับซึ่งแป้งของเขาอ่ะนุ่มกรอบอร่อยมากเลยนะและที่เด็ดอีกเมนูหนึ่งที่เกือบทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับก็คือเป็นชาซึ่งชาของเขาอ่ะเลือกได้นะหวานน้อยหรือหวานปกตินะครับบิสมิลลาห์ชื่นใจมากเลยนะใครที่อยู่ย่านเจริญกรุงอันนี้ผมว่าน่าจะรู้จักเพราะว่าเขาอยู่ติดริมถนนหรือว่าอยู่ใกล้กับสน.พญาไกรเลยใครเคยมากินแล้วแล้วชอบเมนูไหนยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับตัวนี้สยาสมุนไพรยังไงฝากทุกคนไว้ด้วยนอกจากจะเป็นแบรนด์มุสลิมแล้วอะแบรนด์เขายังเป็นออร์แกนิกด้วยนะเขามีหลายกลิ่นนะอย่างที่บอกเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมป้ายยาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็คลิปหน้าจะพาไป Halalharoi ที่ไหนต่อรอเลยครับมีหอมด้วยอะ